ยงกันว่าใจซอทำไวๆทำไมข้าวหิวแล้วทำไมไม่กลับบ้านล่ะ
เรื่องอะไร เรื่องอะไรกันเนี่ย
ยังมาได้แปดนาทีเวียเธอ
อืม
อ้าวแม่นีแม่นี
นะ
เจ้าไล่คนไล่นะครับ
คืน
คนไล่เนี่ย
คืนมาคืนมา
อืม
เขาเล่นใจซอให้ทำไวๆก่อน
อันนี้อันอันนี้ปะซ้อเจ้าหูว่าว่าอันผู้ใหญ่บ้านเจ้าตั้งชื่อว่าไหนหมู่บ้านนี่
หมู่บ้านยากไร
ถูกต้องเนี่ยผมมาขอใช้สิทธิ์อยู่ฟรีอยู่เนี่ยเขาว่าให้ไหม
บ่ต้องมามาหาอันมาหา
อ้าว
อันอันอันทั้งคน
มาหาเศรษฐีบ่ให้มาอยู่
ทั้งคนเขาจะเอามหาเศรษฐี
เขาเป็นเศรษฐีทางโน้นแล้ว
มองเหือนั่นผู้อยากไล่แน่กระตอบไม่ไพ่จังเสียจังสีไทยห้องมามหาเศรษฐีน้ำบ่ได้ดอก
อันนั้นมันสิสั่งตึกสามชั้นเด้อครับอยู่นะครับ
เออไปเฮ็ดไป
อ้าว
นะคะเป็นการพูดหยอกเล่นกันอย่างนี้นะคะ
หยอกเล่นกันนะเนี่ยนะไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม หยอกแรงเหมือนกันนะ
ดอกแรงเหรอครับ ผม ต้องเอาแรงๆครับว่ามันเถียงกันหมดละ
เออเหรอ อ่า
ตกลงกันสิให้คอยบ่ได้สิทธิ์อยู่พี่นี่นี่คอยจองได้บอกนี่เด้อว่างๆเลยเด้อ
เออ อ่า
เราจะมาเฮ็ดอะไรเสียหอคอยเนาะ
อ่า
เออเห็นหอคอยสิเบิ้ง
เอามามา
สิเบิ้งผู้เหล็กไฟครับ
ค่าไฟจ่ายเองค่าไฟจ่ายเองค่าน้ำค่าไฟจ่ายเองเอาบ่
อ๋อ
คอยจะไม่เห็นหอคอยแบบเห็นหอคอยคือยังหลังกาแฟน่ะนะ
เออ มา มาเห็ด มาเห็ด
อ๋อ
ก็ซ่องกันก็ได้นะครับ
โอเค โอเค
เออ แล้วก็จิ
อยู่ไหน
เขา
ซ่องผู้เหล็ก
อยู่ไหน
ก็จะดึงเขาก็สิเฮ็ดสลิงเนาะ
ไฟครับ เฮสลิงครับสั่งพิซซ่าก็สิส่งมาทางนี้
อ๋อ
เออ
ครับ
โอ้
สั่งน้ำ
เออ
สั่งกาแฟก็สิดึง
เออเพราะมันเป็นโครงการของมหาเศรษฐีคนจากไรบ่ได้เกี่ยวเลยครับ
ดึงลอกมาเลยเนาะ นั่นแล้วก็สิมาอยู่สิมาอยู่ที่อันเจ้า
อ่า
มาอยู่ฟรีครับ
อันคน
โอ้โหเจ็บแต่
ใส่สิทธิ์อยู่ฟรีครับ
มาเลยมาอยู่ฟรีค่ะนำคาเฟ่ใจายเองเร็วๆมาเลยหายเลย
ติ มันสิมีป้อมเนี่ยทั้งพุ่นก็มีป้อมแล้วทั้งนี้ก็ต้องมี
อืม
อืม
ป้อมเลย
อืม
ทั้งนี้บางผู้เหล็กไฟพร้อมสั่งพิซซ่าสั่งลาบสั่งก้อยทั้งพุ่น
มาผู้ผู้อยากไหลบ่มีทุน
แมนแมนแมนจะทอดจะไปขายนั่น
น่ะ สั่งสิสั่งเขาวกล้องกันจะทั้งนี้กัน
อืม
แมนแมน
เฮ็ดใส่สลิงใส่หลอกลากเอา
เออ แล้วก็สลิงไปเนาะ
เออบ่ต้องไง
แล้วแต่เอาเองทำไป
โอเคโอเค มาเลยมาเลยให้ซิเลยนี่ตรงมุมนี่น่ะนะ
เอออันนี้จะสามชั้นครับ
อืม อืม
อ้าวแล้วเขาจะมองเห็นดาวร้านยายซอบอก
บ่มีสายไฟเอาจะสามชั้น ฮะ
เห็นคือเก่า
เขาจะมองเห็นร้านยายซอบอก
เห็นโอ้ยจะมองนี่แหม่
เอาเรื่องเอสลิงเหอะ
ไอ้หมากอีหยังนี่หมากข้าวเมาสินี่
หมักเมา
โอ้เอาไปตำกินสมได้นี่นะ
มันเป็นแล้วบอไปเลยจัดการเลยเดือดแล้วปิดฝาเลยไปปิดเดือดแล้วเถียงอีกก็เปิดมาอยู่แบบแบบ
เอาแม่เอาแม่
ยังไม่ได้ใส่ใบเตยเลยป้าซอ
หมอกเมา
เอาไปตำกินสมเลย
เอาเรียกมาน้ำมา
ก็จะเอาไปกินจังซี่เราไปตำ
ก็ก็เอาดิบๆแบบนี้เราไปตามอ่ะ
เคยกินตำบังย่อมบ่ คือกันกับตำบังย่อมน่ะ
บอมาหาเศรษฐีบ่มีแน่กินดอกอยู่แถวอ่ะ
ใส่ทั้งหม้อเลยอ่ะ
อืม
เขาจะมีแต่ตึกมีแต่บ้านของใครน่ะ
เอาไปตำกินเปรี้ยวๆ
หมู่บ้านนี่เห็นบ่เขาเข้าไปเก็บเห็ด
เฮ้ย แม่งหยังนี่
อือหือ
แล้วก็กิน
อุ้ยเขาเข้าไปเก็บเห็ดเห็นบ่หมู่บ้านนี่
มาบังมาบังนี่เต็มใบอยู่อืม
เอง
ใบอย่างแม่ง
โอ้ยมันคือเป็นอันนี้ธรรมดา
ตอนแรกคิดว่าไอ้พริกไทยโอ้พริกไทยมันดกเนาะ
หมักเมาหมักเมา
อ๋อ
อืม
อา
แม่งนี่
มันออกรสชาติไงเปรี้ยว
จะมาเบิ่งได้โครงการ
นี่นะคะ
เปรี้ยวเหรอ?
เนี่ยว่าท่านเนี่ยผลสลิง
มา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 เอ็ดเลย
อันนี้ก็จะเป็น
มาเอ็ดเลย มาเอ็ดเลยนี่
อา
ก็ยังมาฟังนี่สามสั้นฟังนี่สามสั้น
โอ้โฮ
บ้านอันซอยมหาเศรษฐีน่ะ มีแต่ต้นยางพี่น้องมันมีแนวกิน
อา
ของเขาอะมีแต่แนวกินเด้นี่ ต้นมะเม่าต้นมะขามนี่ เมื่อวานนี้ก็ไปเก็บเห็ดในสวนยางนะคะ
อ้อ
บ้านไปมุ่งหลังคาเหรอเนี่ยจะไปเบิ่งไป
เนาะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยจะไปเอาอีกเดี๋ยวค่อยได้ไป
นี่นะครับหมักเม่า
มีแต่แนวกินนะคะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน มันเป็นรสชาติยังไงไม่รู้
เป็นซอไปเอาอันตรงนี้นะไปเอาแล้วบอก
เดี๋ยวนี้ค่อยไปเป็นไม่เห็น
หมดเฮแล้วบอก
เออ ไม่เห็นได้ตะหน่อยนึงอยู่หันน่ะนำขึ้นมาหนาว
นี่ครับ หมักเม่า
สองหน่วยไหน
ตอนนู้นก็อยู่ปลายบ้าน
เขาบอกให้ไปตำกิน
เนี่ยเห็นก็เห็นตะโน่ยน้ำไม่ได้ทุบ
ข้างหลังก็เป็นต้นพุทรานะคะฝั่งโน้นก็เป็นมะม่วงนะคะมีแต่แนวกินนะคะป้อม
เปรี้ยว ๆฝาด ๆรสชาติมันเป็นอย่างงั้น
จับพิษ
นะคะ
จับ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 เนี้ย
อื้อฮือ
เราก็กินแบบผู้ยากไร้นะคะ ให้เขาเรียกแบบ
นั่นน่ะกระปุกน้อยน่ะ
ผู้ยากไร้นะคะ
เห็นไหม
ไหน
อยู่นั่นน่ะกระปุก
ไม่เห็นหรอก
เบื่อจริงเลยว่ะแล้วนี่นะไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย นี่นี่นี่
ยาบน ยาบน
อืม บวชเสร็จหรือยังอะ?
ยังกำลังบวช
พอแล้วไม่ต้องใส่น้ำเยอะหรอก
อ๋อ
ไม
อ้าว ยัง
่
ผมยังไม่เห็น
เชื่อหนูเถอะนะหนูใส่นิดเดียว
ไม่ยังไม่เห็นรำเข้าโบสถ์เลย ยังบวช
อะไรนะ
บวช
บวชบวชจีไม่ใช่
ชีพระนีรักองค์หางพระรัก
อ๋อ โอ้โฮ
มา กินเป็นไหม
อ้าวแล้ว คืออะไรเนี่ย?
ลูกเพาะหมากเพาะ
อ๋อ รสชาติเป็นไง?
เปรี้ยว
เยี่ยว
อืม งั้นก็คงไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเปรี้ยวแล้วไม่เป็น
อืม
ไปเรียกข้าวปั้นน่ะมากินด้วยนะ
นี่ครับวันนี้
เดี๋ยว
เมนู เมนูอะไร อ๋อ นี่ครับ
ทำ
บวชชี
คอยกินหลายยานได้จิ้มขี้ออก
บวชชีนะครับ
บวชชีเพราะหนีรัก
อื้อฮือ อ๋อ ต้อง
ไม่ใส่
ต้องใส่ไข่ ไม่ต้องใส่ใช่ไหม?
เจ้าเจ้าคุณมือบ่
ใส่ทำไมไข่
แล้วแต่ไม่
อืม
นึกว่าเหมือนนี่
เอามาบอก
ไม่ได้กันบ้าน
ครับโอ้โฮ
เขาเรียนออนไลน์
อืม
ก็คนมา
อืม ต้องทำกันต่อต้องทำการบ้านเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
อา
ก็อยู่กับอีโพนั่นแหละ
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยต้องเรียน ต้องเรียนออนไลน์มั่ง
มันจะมัน
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเมืองเนี่ย
มันจะนั่นไปไหมคุณพอลเล่
โอ้โฮนี่ใส่
หืม
มันจะแน่นไปไหม
แน่นคือ
แบบ
มันหวานไหมล่ะนั่นอะ
เออ
ยังยังไม่ได้ใส่
ใส่เข้าไปสิ
ไม่ต้องใส่หมดนะ ใส่หมดแล้วหวานนะโลนึงอ่ะ
อา
อันนี้พ่อ
อ๋อไม่ต้องใส่หมด ไม่ใส่หมดหรอก
พ่อรอกินอยู่นะพี่เฟื่อง
ฮะ
หนูบอกว่า มีอ่ะกล้วยบดชี
บว กล้วยบวชชี
เอาหม้อเพิ่มเอา
ก็เลยบอกเอามากินหน่อยนะ
อา
ใส่หม้อใหญ่นั่นน่ะใส่หม้อน่ะ
คือคนแก่จะกินได้นะ เพราะว่ามันจะนิ่มใช่ไหม
มันนิ่มนะ
ใช่
อ่า ถ้า
ต้มให้สุกนิดนึง
อ่าก็เคี้ยวเคี้ยวง่ายๆแบบใช่ไหม
ใช่
ฟันไม่ค่อยดีก็กินได้
โอ้ยดูน้ำตาลเขาก็
เรา
เนาะ
ขาวเนาะ
ไม่ได้ขายข้าว
ไม่เหมือนขาไก่เนาะ
ใช่
อ่าอันนั้นละฟันร่วงเลยนะ
หลานแล้วหลานมันก็ต่อข้าวไว้
มันมันใส่น้ำ
ใช่ไหม
น้ำหน่อยมัน
โอ้ต้องใส่น้ำเข้าไปอีกเหรอ
ธรรมดาใส่หางกะทิ
อ๋อ
มันไม่มีหางกะทิ
สายข้าว
อ๋อต้องเอาหางมาด้วยตัวใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
มันไม่จะตายกับตาย
นี่ครับ ต้องใส่หางกะทินะฮะ
เงินแห้งตายเข้า
เราก็ไม่เป็นนะครับ ทางด้านขนมนี่ไม่เป็นเลย
เอาเพื่อห้าพันน่ะหมดเดินหมดปี
เออ
เป็นแต่บัวลอย
เอาเพื่อปีละ
ห้าพัน
ป้าซอมีเกลือไหม
เกลือดู
โอ้ใส่เกลือด้วยเหรอ
ต้องใส่สี่ตัด
ใส่
ใส่
อ๋อ
ให้มันเค็มๆสักหน่อย
ถ้าไม่งั้นมันเคยอร่อยที่ไหน
อ๋อ มันเลี่ยนใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะหวานเกิน
ไหน
อืมฮะเพื่ออะไรอะ
ลูกสาวก็ต่อยไปรอบแล้วร้องไห้ไปรอบมาแล้ว
เหรอ
ป้าซอไหน
ต่อยใคร
เออต่อยเรานี่แหละ
เกลือ
ใช่เหรอ
ต่อยเลยเหรอ
เออ ต่อยนี่นี่ยาหมองเมื่อเช้านี่ต่อย
เฮ้ยไหน โอ้โหเนี่ยดูเท้าป้าซอนครับ
ถ้าซอไหนเกลือ ดูแถวนั่นแหละ
ต่อต่อยเลยนะ
ต่อต่อยต้องเอายาหมองมาทา
เออ เหรอ
แล้วครูก็มาซื้อกับข้าวเราก็เขย่ง
มี อ๋อแล้วแล้วมีอาการเป็นยังไงเหมือนเหมือนกับไอ้หนามตำไหม
เออเจ็บมากเลย เจ็บสิ ทุกทีมันจะเจาะเจาะใช่ไหมเมื่อเช้านี่มันอะไรมันใส่เลย
เออ เหรอลายคาไหม
เออ ก็คงจะคานั่นแหละ
ไม่คาใช่ไหม
เพราะว่ามันเหมือนเสี้ยนอะเดี๋ยว
โอ้ฝังใน เป็นเสี้ยนอยู่ข้างในใช่ไหม
เออ ตะกี้จะให้หลานบ่งให้ก็มันก็เจ็บอยู่เราก็ยังไม่อยากให้มันทำเดี๋ยว
นี่ครับเออ เออ
ให้
เห็นว่าหลานจะเอามีดมาผ่าออกใช่ไหม
ให้เด็ก เดี๋ยว ให้เด็กๆมันเอามาทำให้
โอ้
เดี๋ยวจะไปหานั่นมา
ไปนี่อะสาธารณสุขไง
ไม่เราจะเอานั่น
ฮะ
เอาแตะก่อนเราเคยเอา ถ้ามันหายแล้วนะให้เอามีดแคะออก
เอาเข็มเอาเข็ม
มีดก็ได้แคะออก
บ่งออก
เจ็บมากเลยเมื่อเช้าเลยนะนั่งทายาหมองอยู่ตั้งนาน
อืม เนี่ยใช้มีดมีด
เจ็บถึงเส้นนี่เลย
มีดทำครัวก็ได้
ดีนะมันหายไวนะพี่แดง
เหรอหายไปแล้วโอปซอไม่แพ้
เออ ทุกทีสามวันโน่น
โอ้โอ้โอ้ยเนาะตับเสียเนาะ
เหรอ อืม
เจ้าว่าไปจัดการกับห้างมาเลยเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยเพื่อเราไปจัดการ
นี่นะครับ
แต่พอมันเลี้ยงไว้
เลี้ยงมันแล้วมาทรมานทำแบบนี้นะลูกค้าก็มีเฮาร้านไปก็แบบนี้ละมา
อืม
ไปเอ็นนะแม่เจ้าคนอีกได้
อย่า
ทั่วไปนะครับ
สูงอยู่แต่เมืองฟ้าเมืองห่าง
อ่า ฝนดูก่อน
เลี้ยงไปแล้วเจ้าหูตัวเองไปเลยมันได้กิน้มันมันกินตัวเองได้
โอ นี่ครับจะมาแล้วฝนนะครับ
ไหมเขาก็เอาเอาสูงมาฟ้า
วันนี้ก็คงจะตกอีกแหละ
เขาก็กินมัน
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แดงชาแนลนะครับ